แก้ไขตรงแปรบอลอ้อมนะเบสกำหนดทิศทางให้ได้ไม่ใช่ไป อันนี้ไม่มีปัญหาหรอก ฝึกทุกวันเดี๋ยวก็ดีเอง
ไม่ฝันเลย
ในฝันกับฝึกเพื่อฝันไปนั่
ทำตายัง บอกแหละไม่เห็นทานหนึ่งเลย
เอาไปแล้วแต่เพื่อนอิสระเสรี แล้วแต่ค่อยมาก
ถ้าบอกว่า
เจ้าว่าค่อยหลงกับบ่จักดอก <laughs> ดีนั่นแหละขยับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ง่ายมากมันก็จะเก่งเองดอก จานมันมาไหวแล้วครับได้แต่สอนก็ยังดีแล้วล่ะ เหมือนเตะให้เจ้าของเล่น <laughs> ขนาดเตะให้เจ้าของเล่น จะบอกว่ารับตรงไหนตรงแดงไงไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เรียนรู้เอา นี่ล้มไหม นี่เพื่อน
นะ